ง่ายเลยมันคือ คราบจุลินทรีย์ ที่เกิดจากการใช้งานของเราการกินอาหารอะไรพวกนี้แหละค่ะมันมีคราบตกค้างอยู่ที่ตัวฟันในช่องปากเราแล้วเราแปรงไม่สะอาดคราบจากที่มันเคยนิ่มๆนะคะพอเราแปรงไม่สะอาดตกค้างนานๆมันก็จะแข็งตัวกลายเป็นหินปูนพอแข็งตัวกลายเป็นหินปูนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้ก็จะแปรงออกเองไม่ได้แล้วนะคะก็ต้องมาให้คุณหมอใช้เครื่องขูดหินปูนทำความสะอาดให้นะคะและถามว่าไม่ขูดได้ไหม ถ้าไม่ขูดหินปูนเนี่ยไอหินปูนที่เกาะอยู่ตามตัวฟันเนี่ยนานๆไปเนี่ยเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในหินปูนจะลงไปทำลายกระดูกที่อยู่รอบๆรากฟันแล้วก็จะทำให้ฟันโยกนะคะ มีกลิ่นปากเลือดออกตามไรฟันฟันโยก พวกเนี้ยจะเป็นอาการที่ค่อยๆเกิดขึ้นไล่ๆตามมานะคะใช้เวลาอย่างฟันโยกเนี่ยอาจจะเป็นอาการ ที่มาหลังๆเลยนะคะแต่ถ้ามีฟันโยกเนี่ยก็คือชัดเจนแล้วว่ากระดูกรอบรากฟันเนี่ยถูกทำลายไปเยอะละแล้วก็ถึงตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าเรามารับการรักษาบางเคสอาจจะรักษาไม่ได้อาจจะต้องถอนแล้วนะคะถ้าบางเคสยังรักษาได้เนี่ยก็ กระดูกที่อยู่รอบๆรากนั้นนะคะยังไงมันก็จะไม่กลับคืนมาเพียงแต่ว่ามันจะหยุดการลุกลามของโรคให้ไม่เป็นไปมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาจริงๆง่ายที่สุดขูดหินปูนทุกปีปีละครั้ง